สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเกม Hyperdimension Neptunia Rebirth 1 นะครับ อันนี้ตอนที่ 27 แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย ก็เรา tag team ร่วมกับแบงค์แล้วเนาะ จะต้องพยายามจัดการเปิดโปงยายอัลโฟนนั่นให้ได้เนาะ ก็มาดูกันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ Information หรอ อุ๊ยแบงค์ นิวของแบงค์เองเลยเหรอ Information อันนี้เป็น plan สำหรับ Accessory นะ เครื่องแต่งตัว โอเค ได้ plan มาแล้ว แล้วก็อ่ะเป็นไงต่อจ๊ะ
みんなお待たせ。情報をつかんだわ。
ฉันได้ข้อมูลมาสำหรับพวกเราด้วยล่ะ
何何、美味しいプリンのお店でも見つけたの？
จริงเหรอ แล้วเธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่ามีร้านไหนขายพุดดิ้งดีๆบ้างหรือเปล่า
ルイのプリンなら私も食べてみたいです。
ฉันก็อยากกินพุดดิ้งที่ทำที่เมืองโลวี่เหมือนกันนะคะ
私としてはプリンよりもルイーのゲーム事情が気になるところですわ。
ฉันน่ะอยากจะได้ยินเกี่ยวกับการออกเกมใหม่ในเมืองโลวี่มากกว่านะจ๊ะ
あんたら何のんきに好き勝手言ってるのよ。
ฉันไม่คิดว่าไอ้เรื่องต่างๆพวกนั้นน่ะมันจะมีประโยชน์หรอกนะ
あ、私豆乳プリンで。
แล้วเธอมีข้อมูลเกี่ยวกับพุดดิ้งถั่วเหลืองหรือเปล่า <laughs> คุณผู้ชมแบงก์ก็ชอบพุดดิ้งเหรอเนี่ยฮะ ตกใจเลยอ่ะ
ブラン様もいい加減にしてください。
นี่ไม่ใช่เธอนะเลดี้แบงค์อย่าทำแบบนั้น
すっかりツッコミ役が定着してきた愛ちゃん、今日はどうしたの？
แหมอย่าเครียดนักสิไอจัง เอาล่ะ แล้วข้อมูลที่มีประโยชน์ของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
主にあんたのせいだけどね。
ฉันก็จะไม่เครียดแบบนี้หรอกนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เพราะสำหรับทุกคนน่ะ
で、話を戻すと、教会のやつらがラステーション、いえ、
เอาล่ะ กลับมาที่ประเด็นแล้วกันนะ
アブニールから今日大量兵器を引き取るみたいなの。
บาซิลิคอมอ่ะ จะได้อาวุธจากอเวนิวไทยในวันนี้ด้วยล่ะ
ああ、今日これからだと。
ฮะ อะไรนะ พวกมันกล้ามากเลยนะ คุณผู้ชม แบงค์เหมือนคนสองบุคลิกเลยนะ ถ้าไม่นิ่งๆก็แบบผงผางไปเลยอ่ะ น่ากลัวจังเลย
まあまあ落ち着きなってブラン。まだ間に合うなら今から急いで行けばいいだけだって。
แหม ใจเย็นก่อนสิ เรายังมีเวลาพอสำหรับจัดการพวกนั้นนะ
そうね。急に声を上げてごめんなさい。それで、場所はどこなの？
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะที่ฉันขึ้นเสียงแบบนั้นน่ะ แล้วมันจะเกิดขึ้นที่ไหนหรอ
アブニールの第二格納庫よ。
อ๋อ เกิดที่อเวนิวหมายเลข2น่ะ ที่เป็นโรงงานของพวกนั้น
ラステーションかよ。
อยู่ในลาสเตชันอย่างนั้นเหรอ
まあまあ落ち着いてよブラン。
เบาๆแบงค์เบาๆ
落ち着いてられるか。これ以上あんな物騒なもんルビーに入れられてたまるかってんだよ。
ฉันไม่ใช่หมานะ และยังไงฉันก็จะไม่ยอมให้พวกมันมาจัดการเรื่องแบบนั้นที่นี่แน่ๆ
間に合うかわかりませんが、取引があるのが分かっている以上、私たちが取るべき行動は一つですわ。
พวกเราน่ะรู้แล้วแล้วนะว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่ามันก็มีวิธีการเดียวเท่านั้นแหละที่จะจัดการกับเรื่องนี้น่ะ
妨害ね。
พวกเราจะหยุดพวกนั้น <laughs> ท่านผู้ชมทำไมอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ล่ะ
妨害なら任せて。昔から誰かの邪魔するのって得意なんだ。
นั่นสิพันธมิตรของฉันเพราะฉะนั้นปล่อยให้ฉันจัดการเกี่ยวกับอีเวนต์มั่วๆพวกนี้เองก็แล้วกันนะ
さすがネプネプです。きっと通信簿には授業中はもう少し静かにしましょうって書かれるタイプだったですね。
เนบเนบน่าเหมาะมากเลยนะคะ เขาว่าเป็นราชินีของดินแดนแห่งความมั่วเลยละค่ะ <laughs> คุณผู้ชมมันชมหรือมันด่าเนี่ยฮะ
嫌なタイプの主人公ですわね。
ความมั่วในฮีโร่อย่างนั้นเหรอเนี่ยแหมช่างถือว่าเป็นเรื่อง New Normal มากๆเลยนะเนี่ย
本当に記憶喪失なのか疑いたくなるわね。
จริงๆแล้วอ่ะฉันก็เริ่มสงสัยแล้วนะว่าเธออ่ะความทรงจำเสื่อมจริงหรือเปล่าตอนนี้น่ะ
で、ネプコのおふざけに付き合ってる場合じゃないわ。急いでラステーションに渡らないと。
โอเคล่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาลุมเน็บนะพวกเราเนี่ยต้องรีบไปที่ลาสเตชันแล้วล่ะรีบไปกัน
けど、私がここを留守にするわけには。
แต่ว่าฉันก็ไม่สามารถจะปล่อยที่นี่เปิดเอาไว้ได้นะ
なら、ブラン様の代わりに我ら兄弟がベール様のお供を務めようではないか。
เลดี้แบงค์ครับได้โปรดอนุญาตให้พวกเราพี่น้องได้ติดตามเลดี้วอร์ดไปแทนเลดี้แบงค์เถอะนะครับ
ベール様とコンパさん、そして変身したネプテューヌさんの身は我らが必ず命を懸けて守ってみせようじゃないか。
พวกเราน่ะจะปกป้องเลดี้วอร์ดเลดี้คอมป้าแล้วก็เลดี้เนปจูนที่แปลงร่างแล้วเลยล่ะครับ <laughs> คุณผู้ชมเอาเฉพาะเลดี้เนปจูนที่แปลงร่างด้วยนะ <laughs> อีพวกนี้หื่นจังเลยอะ
てめえらの魂胆は見え見えなんだよ。煩悩の塊はおとなしく留守番でもしとけ。
พวกแกก็แค่อยากจะปกป้องนมพวกนั้นเท่านั้นแหละพวกแกจะต้องยกตูดของแกมาที่นี่
そんな。我らは純粋に女神様のお役に立とうとしただけなのに。
<laughs> พวกเราก็แค่ต้องการจะช่วยเหลือเทพธิดาอย่างจริงใจเท่านั้นเองนะครับ
それでは、お留守番係が決まったところで、早速行きましょうか。
เอาละนะจ๊ะตอนเนี้ยฉันเชื่อว่าเธอก็คงจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับที่นี้แล้วใช่ไหมล่ะงั้นพวกเราไปกันเถอะจ้ะ
あ、ベール様。我らを置いていかれるのですか。
โอ้ เศร้าเหลือเกินเลดี้เวิร์ดจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอครับ
お留守番も立派なお仕事ですわ。私たちの帰ってくる場所をお願いしますわ。
การที่จะคอยอยู่ช่วยเหลือเบื้องหลังเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นฉันก็ขอให้เธอปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างสมเกียรติเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
その務め、我ら兄弟の命に代えても。
ด้วยชีวิตของพวกเราเลยล่ะนะครับ เลดี้เวิร์ด
こいつら見てるとイライラする。
ทำไมฉันต้องทนพวกแกด้วยเนี่ยน่ารำคาญ
気が合いますね、ブラン様。私もです。
ดูเหมือนพวกเราจะเข้าใจกันนะ Lady Blank
後で
เพราะแบนกันทั้งคู่ใช่ไหม
一緒に閉めない。
แล้วเธออยากจะสั่งสอนพวกนั้นหลังจากนี้กับฉันไหมล่ะ
喜んでご一緒します。
โอ้ยฉันจะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยล่ะ <laughs> คุณผู้ชม
これが
คนแบนสองคนซิงกันนะ
格差社会。
โอ้ยนี่ต้องจบลงไม่ดีแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้วสองคนนั้น <laughs> ออกมาข้างนอกเหรออุ้ยอะไรอะคุณผู้ชม อ้าวไปไหนต่อล่ะเนี่ยฮะ ไปไหนฮัลโหลอ๋อ มาที่ Last Station นะคุณผู้ชมนะ อ่ะคุณผู้ชมก่อนเข้า Last Station เดี๋ยวดูซิมี news มีอะไรหรือเปล่าที่แบบจะให้ของเรานะฮะ ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะไม่มีไม่เป็นไรงั้นมาอีเวนท์ที่ Last Station ต่อเลยแล้วกันเนาะจะได้เจอโนวาไหมเนี่ยคุณผู้ชมตื่นเต้น
ここがラステーション。
งั้นนี่คือ Last Station สินะ
そうだよ。ブランは初めてなの？
ใช่แล้วล่ะแบงค์นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่นี่เหรอ
ええ。プラネテューヌ以外は行ったことがないわ。
ใช่แล้วล่ะฉันน่ะไม่เคยไปที่อื่นมาก่อนเลยยกเว้นแต่ Planet June เท่านั้น
なんでプラネテューヌだけ行ったことあるの？
เฮ้อแล้วทำไมถึงไป Planet June ด้วยล่ะ
それは年に2回の祭典の、いえ、何でもないわ。
ก็มันมีอีเวนต์พิเศษจัดขึ้นที่เมืองนั้น2 ครั้งต่อปีน่ะแล้วก็ ไม่มีอะไรหรอก
祭典？お祭りってこと？コンパ、
อีเวนต์เหรอเธอหมายถึงมีงานเทศกาลอย่างนั้นเหรอคอมป้าพวกเราเนี่ยมีอีเวนต์อะไรที่
プラネテューヌにそんなお祭りあるの？
Planet June ด้วยเหรอ
夏祭りならありますけど、もう一回のお祭りがわからないです。
ก็มีเทศกาลฤดูร้อนนะคะแต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกค่ะ
あなたたちには無縁の祭典よ。知ったところで意味なんかないわ。
มันเป็นงานอีเวนต์ที่พวกเธอน่ะคงจะไม่มีวันเข้าใจหรอก
まさかブランがこっち側の人間だったなんて意外ですわね。
ฉันสัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดกับแบงค์นะ เอ ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ยว่าเธอเนี่ยจะมาอยู่ข้างฉันได้
おー、気になる。ねえ、どんなお祭りなの？教えてよ、
เออตอนนี้ฉันอยากรู้จริงๆเลยนะบอกมาเถอะบอกเน็บหน่อยว่างาน
ブランってば。
festival งานเทศกาลน่ะมันคืองานอะไรหรอ
ほらほら、久しぶりだからって騒がないの。お祭りの話なら後にしなさい。
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็แล้วกันนะเราต้องทำอย่างอื่นก่อนนะ
ブランも愛ちゃんもケチ。
แบงค์กับไอจังอ่ะไม่สนุกเลยอ่ะ
あ、そうすっかり忘れてたけど、
โอ้
ノワールに頼んで何とかしてもらえないかな。
ฉันลืมไปแต่ว่าบางทีนะ พวกเราเนี่ยอาจจะถามโนวาให้มาช่วยพวกเราด้วยก็ได้นะ
ノワール。
โนวาเหรอ
ラステーションの女神、ブラックハートのことですわ。
เทพธิดาของ Life Station ไงจ๊ะ Black Heart น่ะ
ああ、そういえばそんな名前だったわね。
อ๋อ ใช่สินะ ชื่อของเธอก็เป็นประมาณนั้นนี่นา
行くだけ行ってあげようよ。きっとぼっちだから寂しがってると思うよ。
นี่ อย่างน้อยก็ไปหาเธอกันหน่อยไหม ฉันมั่นใจนะ ว่าเธอจะต้องอยู่คนเดียวแน่ๆเลยล่ะ ไม่มีเพื่อนแน่ๆเลย
あら、ノワールには友達がいないんですの？
ว้าว โนวาเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนเลยเหรอจ๊ะ
ネプコが勝手に言ってるだけですから真に受けないでください。
นี่อย่าไปถือสาจริงจังเลย เนฟเขาก็พูดไปตามภาษาเขาเท่านั้นเองแหละ
いや、私の勘がそう告げているんだもん。間違いないよ。
ไม่จริง สัญชาตญาณของฉันแล้วก็พลังของฉันบอกกับฉันว่าเธอน่ะไม่มีเพื่อนเลยล่ะ
だって教会をアブニールに乗っ取られたり、それを一人で解決しようとするあたり、友達どころか仲のいい人もいないって。
นี่และการที่โนวาเนี่ยพยายามจะฟื้นฟู Life Station เพียงคนเดียวด้วยนะ มันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้พูดว่าเขาไม่มีเพื่อนเลยล่ะ
確かに、ノワールの性格ならありえるわ。
เฮ้ ก็ถ้าพิจารณาจากบุคลิกของโนวาแล้วก็ ฉันก็ไม่ประหลาดใจเท่าไหร่หรอกนะ
ええ、真面目な性格ですから、公私混同は避けて、その結果としてぼっちになってしまったというのは十分ありますわ。
ใช่เลยเลยจ้ะ ลักษณะหัวแข็งแบบนั้นน่ะ ก็คงจะทำให้เธอไม่สามารถจะเข้ากับเพื่อนคนอื่นได้เท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ
ノワールさん、いないところでひどい言われようです。
โนวาน่าสงสารจังเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเหมือนแอบนินทาข้างหลังเธอเลย
ところでベール、あなた、なぜまたメガネをしているの？
เออ แล้วก็เวิร์ด แล้วทำไมเธอถึงต้องใส่แว่นพวกนั้นด้วยล่ะ
変装ですわ、変装。他国の女神とバレたら
ฉันก็อยากจะปลอมตัวเท่านั้นแหละจ้ะ
一大事ですもの。
มันคงจะมีปัญหาน่ารำคาญแน่ๆเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดมีใครบางคนมาพบเทพธิดาคนอื่นอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
なぜそこで胸を揺らしたのかは、あえてスルーするとして。
โอเค ฉันจะปล่อยให้เธอตอนที่เธอเขย่านมน่ะผ่านไปก็แล้วกันนะครั้งนี้ แต่ว่า <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนมันเขย่านมนิดนึงนะคุณผู้ชม <laughs> จะเขย่าทำไม
確かに、あなたの言うことには一理あるわね。
ที่เธอพูดมาก็มีประเด็นสำคัญเหมือนกันนะ อ่ะใส่แว่นด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย
変装完了。うん、完璧。
สมบูรณ์แบบการปลอมตัวเสร็จแล้ว แค่ใส่แว่นแค่เนี้ยเหรอคุณผู้ชม <laughs> อ่ะออกมาแล้วนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปหาโนวาก่อนเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะได้แบบครบเทพธิดา4คนเลยในปาร์ตี้เดียวกันหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมตื่นเต้นจังเลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ